จ้าตอนนี้สาวอีสานแล้วจ้าก็เดินทางมาถึงบริเวณพระธาตุพนมแล้วจ้า มาสักการะละบูชาองค์พระธาตุพนมจ้าคู่บ้านคู่เมืองของคนของอีสานเฮาเนาะจ้า จ้าองค์พระธาตุพนมจ้าเดี๋ยวสาวอีสานพาเบิ่งข้างในเด้อค่ะบริเวณโดยรอบ พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมจ้า
องค์พระธาตุพนม เพื่อความสุขความเจริญเจริญ พรใดที่เป็นลงชื่อไว้ด้วยนะครับ จะ ถ้าคุณแข็งก็ไม่รับเนาะจะดีใจด้วยนะครับ จะอนุโมทนาบุญสุขโชคดีมีความสุขนะจ๊ะกับราชการก็ขอยศเลื่อนเงินเดือนขึ้น เป็นข้าบดีเป็นนักธุรกิจผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามประสงค์จะทำบุญ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ ความยากจนความแค้นแสนสาหัสความวิบัติขัดข้องหม่นหมองสีลงชื่อให้ด้วยนะครับ ชื่อ จะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามประสงค์ทำบุญ ขอให้ทั้งครอบครัวครอบลูกหลานที่อยู่ทางบ้านให้มีความสุขความเจริญ บารมีพระ
จ้าเป็นแรงจิตแรงศรัทธาของประชาชนนะคะ
วัดพระธาตุพนมของเราก็ได้เปิดประตูบุญพร้อมด้วยพี่น้อง สายบุญสายศรัทธา วันนี้นำเอาร่วมบุญสร้างความเป็นเก่าทำบุญน้ำใจ คุณตาลงดวงดาว ก็เป็นใส่ในศรัทธาสีขาวนะครับ โอ้ให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญแต่เฮา ผู้อยากไปร่วมต่อยอดบุญเสริมบารมีสร้างโรงพยาบาลพระองค์พระธาตุพนม
บ้านทุ่งก็จะ
ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนการทำบุญในทางวัดของเฮาก็บ่ตั้งราคานะครับ พี่น้องโดยศรัทธาก็จะเป็นบุญมานะครับ แจกความประสงค์แจกความประสงค์ ภาษาตุเด้อภาษาตุกาขอยกใส่เข่าเท่าใส่หัว ขอเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างโรงพยาบาลปูค่าปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารสอบเพลแด่พระสงฆ์ ที่พี่น้องมาทำบุญไปตามกำลังศรัทธาบุญนะครับ ทางวัดขอฝากประทับเอาจิตบุญเป็นบารมี ลงชื่อไว้ที่พระองค์พระธาตุพนม
จ้า
ลงชื่อเต็มผืนนะครับ
วันนี้ก็เป็นมื้อที่เขาเอ่อทางวัดเพิ่นบวงสรวง
องค์พระธาตุ
เอ่อพญานาคแล้วจ้ะ
ความอบอุ่นครอบครัวของท่านนะครับ ข้าบาพาหงก็ต้องแก่ความหมายยากเป็นความสงสารความอบอุ่นครอบครัว จากนั้นแล้วทางวัดของเราก็จะนำผ้าห่มผืนนี้นะครับ เป็นแม่พี่น้องมาทำบุญ มีวัดประสงค์ก็ให้นี้นะครับ
จ้าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะจ้าบรรยากาศที่ทางวัดเพิ่นจัดพิธีบวงสรวงวันพญานาค เมื่อคืนที่ผ่านมานะจ้าเนาะ สาวอีสานก็ได้มีโอกาสมาเออ ตรงกับนั่นเพิ่นพอดีค่ะตรงกับมือเพิ่นพอดีนะจ้าเนาะได้มาร่วมบุญร่วมทานกับเพิ่นจ้า